สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคน ลุงหนวดก็ลุงหนวดหายหน้าหายตาไปไปซะนานเลยครับไม่ได้ถ่ายทำ คลิปให้ เอฟ ซี ชมกัน ก็เพิ่งกลับมาจากเมืองไทยครับกลับมาจากเมืองไทยพอกลับมาแล้วก็ ดอกไม้ออกดอก ไว้รอให้ชมเลย ไปทีนี้เราก็เราก็มาดูดอกไม้ด้วยกันครับว่ามีแบบไหนบ้าง เออออกดอกไว้รอลุง เยอะเลยตอนนี้ช่วงนี้วันนี้วันวันเป็นวันที่สามแล้วของฤดูใบ อ่าฤดูสปริงครับฤดู ดอกไม้ออกดอกนั่นเอง ไปเราเรามาดูดอกดารารัตน์กันคราวนี้ นี่คือดอกดารารัตน์ครับดารารัตน์นี่หลายพันหลาย สีหลายกลิ่นนะ เยอะ เยอะตอนนี้กำลังขึ้นมาเยอะเลยตอนนี้ ไปมาฝั่งนี้กันทุกคน สองข้างทาง บ้านสวนของเราครับ ดู มีรารารัต ดอก daffodil ครับดอก daffodil เหมาะตัดใส่แจกันพรุ่งนี้เช้าลุงจะตัดใส่แจกันดูวันนี้เช้าวันตอนเย็นนี้ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ตอนเย็นๆต้องตอนเช้า เนาะ ดูสิ เอาลงคราวนี้ปีนี้เมื่อปี ที่ สองแล้วก็ปีที่สองปีนี้ มาดูความอลังการของเขาเรียกว่ามีมากแค่ไหน นี่สิทุกคน ปีที่สอง ว่าจะเอาลงสองข้างทางแต่เอาลงไม่ได้เพราะว่าข้างทางหนึ่งเราต้อง สัญจรไปมาขับรถขับลาขับรถ ตัดหยกตัดหญ้าเนาะก็เลยต้องใช้ข้างเดียวไปก่อนครับ ดารารัตน์สวยๆ ถูกลมลมเมื่อวานลมแรงมากเลยวานนี้ ล้ม ระเนระนาด ตอนนี้มี ดอกไม้หลายชนิดครับตอนนี้ก็เริ่มเริ่มออกอยู่ตอนนี้ เราเราก็ถ่าย ให้ครับให้ชมกันเป็นบาง เป็นบางช่วงบางตอนบางดอกบางสายพันธุ์ก่อนไปก่อนเนาะ จะไม่รวมกันเท่าไหร่เออเดี๋ยวจะงงกัน นะตอนนี้เรามาดูดารารัตน์ก่อนดารารัตน์ สีนี้ก็สวยนะ นี่ก็สวยดีออกครีมครีมหน่อยครีมครีม ส่วนมากจะเป็นสีส้มสีแดงสีเหลือง เยอะ ลุงมาทันพอดีพอดีเลยมาทันพอดีกำลังออกดอกพอดี แต่เจอลมเจอลมเจอพายุเข้ามาเมื่อวานนี้หนักไปหน่อย แต่ก็ยังคงคงครองครองความสวยงามไว้อยู่ไว้รออยู่เนาะ ดูดิ ทุกคน นี่ก็สวย เขาเรียกว่า snow drop นะ snow drop นี่ไม่ได้ปลูกขึ้นมาได้ยังไงนะนี่ไม่ได้ปลูกนะ snow drop พันธุ์นี้ ดอกของเขาเนี่ยได้ใจมากเลย พรุ่งนี้เช้าลุงจะตัด ใส่ใจกันให้ชมกัน อีกตอนหนึ่งช่วงหนึ่งก่อนเนาะเออตอนนี้ก็เย็นแล้ว ถ่ายถ่ายทำรีบถ่ายทำให้ เอฟ ซี ชมกันไปก่อน ในเย็นนี้ ปลูกด้วยหัวครับหัวปีแรกหัวจะมีหัวเดียวปีต่อมานี่ออกจากเป็นหลายหัวเลย เออของเขาเนี่ย ดอกไม้ที่ลุงชอบชนิดหนึ่งดอกเนี้ย ดารารัตหรือเรียกว่า daffodil นี่ เมื่อกี้เรามาทางโน้นเมื่อกี้เห็น ทุกคน ไปทีนี้เราไปรอชมมันพรุ่งนี้เนาะ ลุงจะตัดใส่ใจกันว่าจะไหนสิหนักดอกบางบางดอกนะดอกก็หนัก ล้มลง ไปหาตัดเอาแต่ดอกหนักๆลงใส่ใจกันดูพรุ่งนี้ ไป ไปทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้ค่อยเจอกันตอนช่วงตัดดอกไม้ใส่ใจกันกันเนาะช่วงต่อไป ไปคลิปนี้ลุงขอจบเท่านี้ก่อนนะครับทุกคน ไปสวัสดีครับ